สวัสดีทุกคนนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่ด้วยกันในเกม Cave Story นะครับผม และเนื้อเรื่องจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ มีใครบางคนเชื่อมต่อเข้ามา เริ่มแชท สู้เหรอ เธออยู่ที่นั่นหรือเปล่า ดิฉันเอง คาซุมะไงล่ะ ฉันบังเอิญหนีออกมาได้ แต่ว่าฉันหลงทาง ตอนนี้ฉันอยู่ในบ้านพัก ที่ไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลย ถ้าเธอได้อ่านแล้วก็ช่วยตอบด้วยนะ ได้โปรด เอ่อ โอเค เอ่อ อ๋อ โอเคครับ กด Z กระโดดนะครับ แล้วก็ใช้ขึ้นลงซ้ายขวานะครับในการ อ่า กดลงในการ active กับสิ่งของนะครับ ต้องการ save ไหมอ่า save ไว้ก่อน โอเค นี่อะไร อ๋อ เพิ่มเลือดครับ อุ๊ย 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 อากาศ อากาศ โอ้ มีการตกน้ำแล้วอากาศหมดนะครับ โอ้ วิ่งยากเหมือนกันเนี่ย ถ้ำแรก อุ้ย มีหนามด้วย เออ อุ้ย โดนทีเดียวตายเลยเหรอ เอาใหม่ โอ้ดีนะที่ save ไว้ โอเคครับ เราต้องค่อยๆไป อิจ้า ไหนลองไปดูทางขวาสิ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอเค เรายังไม่มีอาวุธนะครับ เหมือนว่าเกมนี้เราจะมีอาวุธ แต่ว่าต้องผ่านน้ำตรงนี้ไปก่อนนะครับ โอ้ เฮ้ย ได้เลือด ได้เลือด อ๋อ พลังชีวิตสูงสุดเพิ่มขึ้นมาสามนะครับผม ตอนนี้ เมื่อกี้มีห้า น่าจะเป็น แปดแล้วนะครับ โอเค เราต้องข้ามตรงนี้ไปก่อน เฮ้ย เฮ้ย เอ้า โดดไม่ขึ้น โดดไม่ขึ้นอ่ะ เฮ้ย น่าจะต้องวิ่งแล้วโดด เฮ้ย ได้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  โอเค โอเค ว่ายน้ำว่ายน้ำปั๊บ เฮ้ย อะไรอ่ะ ในทางเข้าปะเนี่ย โอเค ทางเข้าได้ครับ เฮ้ย กันสมิธ เอารับอยู่ เฮ้ยได้ปืนแล้ว โพล่าสตาร์ มีใครบางคนเชื่อมต่อ ค้นหาซู เจอหนึ่งซู ซู ตอบหน่อย พวกเขากำลังหาเธออยู่ เธอหลับอยู่เหรอหรือว่าอะไร พี่ของเธอเหงามาก โอเคเราน่าจะเป็นซูใช่ไหมแล้วก็เมื่อกี้พี่เราเหรอ โอเคไม่รู้นะครับแต่ว่าเรา อ๋อเรากด X นะครับเพื่อยิง เฮ้ย อ่าตอนนี้ยิงได้แล้วโอ้นี่อุ้ย อ่า ไม่มีการเก็บเลเวลด้วยครับ ขึ้นไปข้างบนก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันเก่งอย่างนี้ อ๋อ ฆ่าได้แล้วได้เลือดด้วย ดีมากดีมาก เอ่อ โอเคนะครับ เรา น่าจะต้องกลับไปทางขวานะครับที่เมื่อกี้มันมีทางตัน โดยที่ห้ามโดนหนาม <laughs> โอเคเรา save ก่อน save ไม่ได้เหรออ๋อต้องเข้ามาข้างในวะเนี่ย โอเคครับ เฮ้ยเราเพิ่มเลือดได้เพิ่มเลือดได้นี่เพิ่มเลือดก่อนแล้วก็ save นะครับ เอาเลือดหกนี่หรอเมื่อกี้ไหนบอกเพิ่มมาสามหรือว่าตอนแรกเรามีสามเอ๊ะ แหมยิงได้แล้วเอ้ย อย่าเข้ามาอุ้ยมันมีโดดขึ้นมาหมดด้วยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ทำไมยิงยากอย่างนี้ นี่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  เฮ้ย โอเค ดีนะครับกระสุนไม่มีมันหมดเฮ้ย มีลูกตา ฮ่าฮ่าฮ่า ประตูมีหลอกด้วย เอาหน้าสู้ พิมพ์อะไรหน่อยสิ ตอนนี้ฉันหิวมาก ฉันจะกินแมงสาบได้อยู่แล้ว ล้อเล่นนะ แต่อย่างที่เธอรู้ถ้าฉันไปถึงจุดนั้นเมื่อไหร่ฉันก็อาจจะกินแมงสาบได้ก็ได้ เอากุญแจมา ไม่มีทาง ไอ้น่าจะปกป้อง เด็กซูน่ะเหรอ เธอเป็นคนนอกนะ ซูเป็นคนดี ฉันไม่มีวันหักหลังซูหรอก โทโรโกะ ครั้งต่อไปที่หมอโผล่มา มาคนจะต้องถูกเอาตัวไป ถ้าซูไม่มาแล้วก็ เราต้องเป็นอันตรายแน่ แต่ว่า เอากุญแจมาก็บอก อ้าว เอ๊ะ ทำอะไรกันอ่ะแต่ว่าเราไม่ใช่ซูเหรอ แล้วเราเป็นใครเนี่ย ก่อนอื่นเราเป็นใครไม่รู้แต่เราต้อง เพิ่มเลือดก่อนนะครับ save โอเค เราอยู่ที่มิมิโก้วิลเลจนะครับ โอ้ map มันกว้างเหมือนกันนะเนี่ยนี่คืออะไรครับ ยามาชิตะฟาร์ม เอ่อ ตอนนี้เราต้องไปไหนก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปทีละอันก่อน คุยได้ไหมอ๋อนี่คือฟาร์มที่ใครๆก็มาปลูกต้นดอกไม้ งานของฉันคือการปกป้องฟาร์มนี้ สำหรับพวกเรามีมิโก้ ใช่มีมิกะ ดอกไม้พวกนี้ก็คือ อาหารอันล้ำค่า แต่ไม่ใช่กับดอกไม้สีแดงนะ ฉันได้ยินว่า ถ้ากินดอกไม้สีแดงก็ เลือดของเราความดันก็จะพุ่งทะลุ แล้วก็ตายทันที น่าเสียดายที่ฟาร์มนี้ เราไม่ได้ปลูกดอกไม้สีแดงเอาจะเสียดายทำไมเดี๋ยวบอกไม่กิน เก็บดอกไม้ได้ไหม แค่สปริงเกอร์ธรรมดา อุ้ยอุ้ยข้างล่างมีเลือดเลือดเฮ้ย แง ได้มาสามเป็นเก้าแล้ว ไม่มีทางลับอะไรใช่ไหมโอเคกลับก่อน โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูทางซ้ายกัน ชื่อ เฮ้ยไอ้นั่นตื่นแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเอา <laughs> เดี๋ยวขึ้นไม่ได้ โอเคเราลงมาดูข้างล่างกันเลยดีกว่า บ้านของอาเธอร์ อ้าวล็อก เธอทำให้ฉันตกใจนะ สู้เหรอ อ๋อ เธอหมายถึงผู้หญิงที่อยู่ในบ้านของอาเธอร์น่ะเหรอ เธอใช้ชีวิตอยู่กับ โทโลโกะ ผู้หญิงคนนั้นสวยมาก น่ารักมาก เธอกำลังมอง มังกรบินอยู่ ฉันก็สงสัยเหมือนกันนะว่า อันนั้นมันมีอยู่จริงหรือเปล่า มังกรที่บินอยู่บนฟ้าได้นะ อ๋อ แต่แปลว่าเราไม่ใช่ซูโอเค เฮ้ย ไม่คุยกับเราด้วย อะไร นายไม่ใช่ศัตรูเหรอ ฉันคิดว่านายเป็นพวกเดียวกับพวกนั้นนะสิ ฉันชื่อว่าคิง ฉันเป็นเบอร์หนึ่งของหมู่บ้านนี้ ถึงจะบอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งก็เถอะ แต่มันก็ไม่ค่อยมีความหมายเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามีแค่หกคนเองที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ ยังไงก็ตาม ถ้ารวมซูด้วยก็เป็นเจ็ด แต่เธอคนนั้นไม่ใช่พวกเดียวกับเรา เธอเป็นคนนอก ที่เข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน โอเค แต่แปลว่าเขาจะเอาซูไป เหมือนไป แบบส่งตัวไปให้คนอื่นนะครับ น่าจะแบบ เพื่อแลกกับ การมีชีวิตรอดหรืออะไรสักอย่างมัน ซูเหรอ ใช่ซู อ๋อ ผู้หญิงน่ารักที่ หลบอยู่ในบ้านของอาเธอร์น่ะเหรอ เธอเพิ่งมาที่มิมิกะ หมู่บ้านมิมิกะเมื่อไม่นานมานี้เอง ฉันไม่คิดว่าเธอจะชอบพวกเราขนาดนั้นหรอกนะ เหมือนเธอจะเกลียดทุกคนในหมู่บ้าน แต่เธอก็เป็นมิมิกะ เหมือนกับพวกเรานั่นแหละ อ้าว ก็ไม่ใช่ เออ อะไรเรืองแสงอยู่ข้างใน เฮ้ย Silver Rocket เอาเลยเดี๋ยวเราทำอะไรได้อ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอากาศจะหมด อากาศจะหมด อุ้ย เอากุญแจนั่นมาไม่ อุ้ย แต่พอเป็นเบอร์หนึ่งชนง่ายจัง โอ้ย โทโลโก อย่าดูถูกฉันนะ กลับขึ้นมาหมดแล้วครับ ไหนบ้านนี้เป็นของใครกันนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรอยู่ดีมาชนเรา ช่วยด้วยช่วยด้วยเดี๋ยวนะ มาชนแล้วบอกช่วยด้วย ฉันไม่ใช่หมอเหรอ อ๋อขอโทษนะ ด็อกเตอร์เนี่ยเป็นคนที่เลวร้ายมาก เขาโผล่มาที่หมู่บ้านเราและลักพาตัวมีมิกะไปและบางทีก็ฆ่าบางคนไปด้วย ด็อกเตอร์นั่น เขาฆ่าพี่ชายของฉัน นะสร้อยคอนั่น นายเก็บมันมาให้ฉันเหรอ ซูเป็นคนให้ฉันเอง แต่ว่าฉันไม่อยากได้มาแล้วแหละ คิงทำให้รูปร่างมันเสียน่ะตอนที่ซูกับฉันเข้ากันได้ดี ช่วยเก็บมันไว้เถอะ อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย โอ้เย่ เจอแล้ว นายหลบฉันไม่ได้หรอก ฉันมีจมูกที่เหนือกว่าแฮร์เรียร์มาเหรอ แน่นอนอุ้ย ใครอ่ะ ใช่เขามีจมูกและสมองของหมา <laughs> ฉันเจอเธอก่อน สองคนนั้นมากับด็อกมากับด็อกเตอร์เหรอ นายคือเออเธอคือซูสินะ ด็อกเตอร์ผู้ยิ่งใหญ่ เรียกตัวเธอน่ะ มากับฉันเถอะ ฮะ ฉันไม่ใช่ซู อุ้ย ว้า บาล็อก ที่เหลือจัดการด้วยนะ อ้าว ผิดคนแล้วบอกแล้วนะ อ๋อแบบนี้อีกแล้วเหรอ ฉันต้องเกิดกวาดทุกทีสินะ และฉันก็เป็นคนเจอก่อนด้วยไม่ใช่เธอ แล้วยังไงเธอนายต้องการจะสู้กับฉันเหรอ ใช่ แน่นอนอุ้ยอุ้ยอุ้ยโหเดี๋ยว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  อุ้ยโห เร็วงั้นเนี่ย ว้า เดี๋ยว ออกมา มันมีกระโดดอือ โอเค เย้ ก็ไม่เท่าไหร่ ฉันจะจำไว้ เราชนะบัลล็อกได้ โอ้ได้สีเหลืองๆ มันคืออะไรเลเวลเหรอ เออขึ้นไม่ได้อะขึ้นฝั่งนี้หรือเปล่า อุ้ยข้างบนมีหีบสมบัติด้วย <laughs> หรือว่าต้องโดดมาจากข้างบนหรือเปล่า นี่ไงโดดมาจากทางนี้หรือเปล่า Assemble Hall ที่รวมตัวเหรอ อาเธอร์กุญแจบ้านอาเธอร์ มันจะต้องมี ดอกสำรองอยู่แถวนี้สิ โทโรโกะ เจ้าบ้านั่น บางทีแจ็คอาจจะรู้บางอย่างก็ได้แจ็คคือใครโอ้ ตอนนี้เราจำชื่อใครไม่ได้เลย แต่รู้แค่อันนี้คือ ตัวม่วงๆนี่คือคิง แล้วก็ ตัวเขียวๆก็คือ โทโรโกะ เฮ้ยไม่ถึงอ่ะ เมื่อกี้เกือบถึงแล้วน่าจะถึงนะเนี่ย เฮ้ยถึงถึงเรียบร้อย เฮ้ยแผนที่ครับผม เออเราใช้แผนที่ยังไง อ๋อ นี่นี่เอง ต่อไปนะครับเราน่าจะต้องไปทางขวานี่ทางนี้นะครับที่เรายังไม่ได้ไป มีใครยืนอยู่ มีมิกะ พูดอะไรน่ะ โทโทโรโกะโดนจับไปเหรอ แย่แล้วสิ เราต้องบอกคิง โอเคเราไปบอกคิงแล้ว ไม่นะโทโรโกะด้วยเหรอ พี่ชายของโทโรโกะคืออาเธอร์ เป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดแต่ว่าเขาถูกฆ่าโดยด็อกเตอร์ ฉันไม่สามารถปกป้องแม้กระทั่งโทโรโกะแล้วเนี่ย กุญแจของบ้านอาเธอร์มีสองดอก โทโรโกะมีหนึ่งนั้น และอีกอันหนึ่งก็อยู่ใน และอีกอันหนึ่งก็อยู่ในสุสานมิมิกะ โอเคครับสุสานมิมิกะ ก็ต้องอยู่ในนี้นะครับอืม อุ้ย ตัวอะไรเห็ดเหรอ อุ้ยนี่ศัตรู อุ้ยอุ้ย ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยมันถือมีด ยิงไม่เข้าด้วยอ่ะ อุ้ยโห เดี๋ยว โอเคมาใหม่ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องยิงเห็ดพวกนี้ก่อน เห็ดพวกนี้ไม่ได้ เม็ดเหลืองๆเลยอ่ะ ต้องให้มันฟันเราก่อนเหรอ เฮ้ย อ๋อต้องไปยิงข้างหลังครับ โอ้โห อย่างโหด เฮ้ยใกล้แล้วขึ้นแล้ว ดูดิตัวสีเหลืองทางซ้ายบนน่ะ เหมือนว่าเวลาเราโดนโจมตี ไอเม็ดสีเหลืองๆของเราจะลดลงด้วยนะครับ ต้องระวังไว้ เฮ้ยข้างล่างทำไมมีเห็ดยักษ์ ไม่เป็นไรเราเอานี้ก่อน โลงศพของอาเธอร์นะครับ เราเจอ อะไรเขียนไว้อยู่ ที่นี่คือที่สถิตของมิมิกะฮีโร่อาเธอร์ มาได้กุญแจอาเธอร์แล้วครับ เอ่อ นี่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  เอาไม่ได้เลยเลย อะไรอะตัวอะไรอะ กบเหรอไม่มีอะไรอะโอเค ได้กุญแจมาแล้วครับ ต้องไปให้คิงไหมหรือว่าเราต้องไปเอง ต้องไปเองครับ โอเคเรากุญแจไปเปิดประตูกัน นี่แหละบ้านของอาเธอร์ ใช้กุญแจเรียบร้อยอุ้ย นี่มันคือ ที่ save <laughs> อะไรอ่ะ มีตัวหนังสือโผล่มาบนจอ อ๋อมีข้อความของคาซุมะมานะครับ เราจะ teleport ไหมอ่า teleport ไปก็ได้ อ๋อเหมือนจะส่งตัวเราเองนั่นแหละ teleport ไปที่ โรงฟักไข่ โอ้ เย้เร็วขึ้นแล้ว ระวังเจ้าตัวขาวๆนั่นให้ดีเพราะมันวิ่งไปมา ถ้าโดนแล้วก็ตายแน่นอนโอ้ เฮ้ยข้างๆมีมีหัวใจครับเดี๋ยวเราต้องไปหัวใจก่อน เออมาขอก่อนดิไม่ได้เหรออันนี้ก็ได้ เฮ้ย ยิงไปสองนัดแล้วครับ เอ่ออุ้ยอะไรอ่ะอ๋อไอเนี่ยเหรอเดี๋ยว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  เฮ้ย โอ้ยเกือบไป ได้แล้วเลือด เอ่อ ดูเราไม่น่าวิ่งต่ออย่างยิ่ง เราไปวิ่งข้างบนดีกว่า ว้าโอเครอดรอดรอด อืมอืมกระโดดใส่ด้วย ว่าสองนัดแล้ว ยิงเร็วดีจังเลย พึ่งเหรอตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไรเลือดเราเต็ม แต่ว่า นี่นี่นี่อ่า อุ้ย อ่าเรียบร้อย เอา อดเลย โอ้เดี๋ยวสาม กระสุนใหญ่ไปเรื่อยเลย เออ เราต้องรอมันหันหลังก่อนนะครับเราก็ลงไปยิงมันนี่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 เฮ้ยรถสามแล้วมันสุดยอดอย่างนี้นี่เอง แต่มันแม็กแล้วอ่ะ เออ เออเรียบร้อย ที่จะต่อกรกับปืนโลสามเราไม่มีทางหรอกอุ้ยใครอ่ะ เจอแล้ว เจ้าปีศาจ ท่าทางไม่กลัวฉันเลยสิ อะไรนะ นายอยากได้ก็นี่เหรอ เอาไปเลย แม้แต่พี่ชายของฉันก็ไม่สามารถชนะฉันได้ เอาโอ้ย ขอโทษขอโทษด้วย เดี๋ยวนายทำไมอ่อนเนี่ย ฮะ นายเป็นใคร โอ้ย เอา เดี๋ยวนะ ต้องมีใครสักคนหนึ่งในนั้นเป็นสูแน่เลย เอ๊ะเราขึ้นไม่ได้เหรอ อยากขึ้นจังเลยอ่ะ หรือว่ามันมีทางทะลุประตูข้างบนได้ อ๋อนี่ไง ใช่ป่ะ น่าจะใช่นะครับ โอเค นี่ใครเอ่ย ไม่ค่อยได้เห็นเลยนะ นายคือทหารจาก บนบกเหรอ เพื่อนหัวทองของนายไปไหนล่ะ อะไรนะ เธอเสียความทรงจำเหรอ <laughs> อ้าว เราเสียความทรงจำนะครับ <laughs> นี่ไง ขึ้นมาได้แล้ว เฮ้ย นี่ ได้เลือดแล้ว เฮ้ย เพิ่มทั้งสี่เนี่ย เฮ้ย ต้องเก็บไว้นะครับ เหมือนว่าเวลาเราโดนโจมตีเนี่ย ไอ้สีเหลืองๆมันจะลดด้วย โอ้โห โดนแล้วตายจริงๆ <laughs> เฮ้ย ลงข้างล่างก็ไม่ได้ครับ ลงข้างล่างนี่ตายสถานเดียว อืม ต้องขึ้นข้างบนนะครับ อุ้ย จะขึ้นได้เนี่ย ขึ้นไม่ถึงอ่ะ ต้องลงข้างล่างก่อนเหรอ อืม อืม เฮ้ย อืม โอเค หลอดเลเวลเราเต็มแล้วนะ เราไม่ต้อง เออ มันสูงกันนะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีปล่อยเม็ดเขียวด้วย อ้าอย่า อ้ายมันบินสูงอ่ะ เข้าก่อนเข้าก่อนหลบก่อนหลบก่อน โอเค มีโน้ตอยู่ตรงนี้ ฉันเข้าไปที่ ห้องกล้องไม่ได้ เพราะว่าที่นั่นมีเกราะป้องกันอยู่ อาจจะมีเครื่องไหนสักเครื่องหนึ่งที่สามารถปลดโล่นั่นออกได้ แล้วเราต้องไล่หาเหรอ เดี๋ยวไปเก็บของแป๊บนึง เฮ้ย missile launcher อ๋อ มีกระสุนจำกัดนะครับ โอเค ถ้างั้นก็ ขอจบคลิปไว้ตรงนี้ก่อนแล้วนะครับผม แล้วคราวหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าเราต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ